Quick Start แนะนำการใช้งานอย่างรวบรัดเพื่อให้คุณใช้งานได้อย่างรวดเร็ว การทดสอบ Backtest ระบบเทรดขั้นพื้นฐานเพื่อให้คุณเข้าใจโปรแกรมได้อย่างละเอียด เริ่มต้นจากการเข้าไปดาวน์โหลดโปรแกรมในเว็บไซต์ forextester dot com slash download ดาวน์โหลด my free trial การสร้างโปรเจกต์ คลิก New Project ที่ปุ่มซ้ายมือ ใส่ชื่อโปรเจกต์ที่คุณต้องการลงไปแล้วคลิก Next ติ๊กถูก checkbox หน้าคู่เงินที่คุณต้องการ และกดปุ่ม Next กด Next อีกครั้ง จากนั้นกดปุ่ม Create แล้วรอ เมื่อข้อมูลพร้อมแล้ว จะมีชาร์ตราคาขึ้นมาบนหน้าจอ ปรับให้เต็มจอได้ กดปุ่ม Start Test เพื่อเริ่มการทดสอบ และสามารถปรับความเร็วช้าเร็วในการทดสอบได้ กดปุ่ม Pause เพื่อหยุดการทดสอบ เปลี่ยน Time Frame ได้จากการกดที่เมนู Drop Down เปลี่ยนข้อมูล tick จาก Every Tick เป็น Time Frame ที่เราต้องการ เมื่อเราตั้งค่าใช้ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง และมี Tick Size ที่ ห้า นาที ความหมายมันก็คือจะมีการขยับทั้งหมด สิบสอง ครั้งใน หนึ่ง แท่งเทียนนั่นเอง เมื่อจะกลับไป Backtest ต่อก็กดปุ่ม Pause อีกครั้งหนึ่ง ปรับเปลี่ยนความเร็วความช้าในการ Backtest โดยการปรับบาร์ความเร็วไปทางซ้ายเพื่อทำให้ช้าลงแล้วก็ปรับไปทางขวาเพื่อทำให้เร็วขึ้น การ next ทีละแท่งเทียนกดปุ่ม Space หรือแค่ยาวที่คีย์บอร์ด หรือกดปุ่ม Step Forward by Single Bar ด้านบน วิธีย้อนหลังแท่งเทียนแท่งต่อแท่งให้กดปุ่ม Back Space หรือลบไปทางซ้าย หรือกดปุ่ม Step Back by Single Bar ด้านบน การตั้ง Pending Order ให้กดปุ่ม Place New Pending Order หรือกดปุ่ม เอฟ สาม ที่คีย์บอร์ด เลือกชนิดของออเดอร์ตามต้องการ ชนิด Stop หรือชนิด Limit หากคาดการจะเปิดออเดอร์ด้านบนของราคาปัจจุบัน ราคาปัจจุบันคืออยู่ตรงกลางเส้นสีน้ำเงิน ดังนั้นความคาดหวังของเราก็คือราคาดันขึ้นไปหรือ rebound กลับขึ้นไป ไปชนคำสั่ง Sell Limit เพื่อเปิดออเดอร์และกดลงมาเพื่อทำกำไร ในขณะที่คำสั่ง Stop คือราคาอยู่ด้านบนและเปิดคำสั่งเมื่อราคาผ่าน Sell Stop ลงไป เลือกขนาดหลอตตามต้องการและกดที่ Dropper ที่ด้านขวาของ Add Price เพื่อเลือกราคาในชาร์ตราคา เมื่อได้ราคาที่เราต้องการแล้วก็กดปุ่มซ้ายหนึ่งครั้ง เราก็จะได้การเปิดคำสั่ง Buy Stop ที่ราคาที่ต้องการ Stop Loss และ Take Profit ก็เช่นกัน กดที่ Dropper แล้วก็เลือกราคาตามที่เราต้องการได้เลย จากนั้นกดปุ่ม Pause เพื่อให้ตลาดเฉลย ความเป็นไปได้ สาม แบบวิ่งตามแผนแล้ว ที พี วิ่งตามแผนแต่ เอส แอล และไม่ได้ออเดอร์ ในกรณีต้องการลบ pending order คลิกไปที่แท็บ pending order จากนั้นดับเบิลคลิกที่ออเดอร์นั้นและกด delete order การเปิดคำสั่ง market order ให้คลิกไปที่เมนูด้านบน open new market order หรือกด เอฟ สอง หรือว่ากดปุ่ม market order ที่ toolbar ด้านบนได้เลย ตั้งค่า stop loss ที่ dropper แล้วเลือกไปที่ชาร์ตราคา ตั้งค่า ที พี ด้วย dropper ด้วยเช่นกัน และกดปุ่ม buy เพื่อส่งคำสั่ง ก่อนเปิดคำสั่งให้แน่ใจว่าคำสั่ง sell stop loss จะอยู่ด้านบนและ take profit จะอยู่ด้านล่าง ส่วนคำสั่ง buy stop loss จะอยู่ด้านล่างและ take profit จะอยู่ด้านบน ซึ่งจะกลับกัน เมื่อส่งคำสั่งเรียบร้อย และกดปุ่ม Pause ให้โปรแกรมรันต่อ การปิดออเดอร์ก็จะเกิดขึ้นที่ ที พี หรือ เอส แอล หากต้องการสั่งปิดออเดอร์ที่เปิดแล้ว ให้กดไปที่แท็บ Open Position จากนั้นดับเบิลคลิกที่ออเดอร์นั้นและกดปุ่ม Close Position หากระบบเทรดของคุณต้องการใช้งาน Indicator เราสามารถเปิด Indicator ขึ้นมาบนชาร์ตราคาได้ เลือกที่เมนู Insert Add Indicator แล้วก็เลือก Indicator ที่คุณต้องการเข้ามา การเพิ่มเส้นแนวตั้ง เพิ่มตัวหนังสือลงไป การเพิ่มเส้นแนวนอน หรือว่าการใช้ Fibonacci เครื่องมือที่คุณต้องใช้อยู่ที่เมนู Insert หรือกดที่ปุ่ม Toolbar ด้านบน เมื่อคุณ Backtest จนคุณพึงพอใจ ผลการ Backtesting จะอยู่ที่แท็บ Stat อยู่ข้างๆ Symbol กล่องด้านบนฝั่งซ้ายมือ ในกล่อง Stat จะมีรายละเอียดทั้งหมด และนั่นคือผลของกลยุทธ์ที่คุณทดสอบ สวัสดีครับ